กำลังนำรถลงครับ นำมาติดวินครับ LN หนึ่งร้อยหก เป็นอีกหนึ่งคันที่ เป็นงานสร้างพิเศษขึ้นมาอีกแล้วครับ มาด้วยรถสไลด์เลย รถนี้เป็นรถคลาสสิกครับ LN หนึ่งร้อยหก แท้ครับหัวเดียว จัดให้ทีมช่างวันนี้มาสายหน่อยครับ รถเดิมๆนี่ล้อเดิมๆเลยครับรถป่าไม้เดิมๆเลยครับ คือยางกอไก่มาเลยครับ เนี่ยยางกอไก่ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับ นะ ก็มาติดวินไฟฟ้าของ Hi-Winch นะครับ อ้าวโหเดิมหมดเลยเคลอะมาเชียว